ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງຕຸກສາວລາວຊຳເໜືອ Channel นี่ยางออกจากมันพักมาเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเลาะตลาด เพราะว่าคนทางนี้เขา อ่า ตกตลาดเลยอะมาตลาดตั้งแต่เช้าๆเดือห้าโมงเช้าเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้าเลยทุกคนหนาวๆบรรยากาศดี อากาศเย็นๆเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเลาะกัน ไปเลาะตลาดแต่เช้าเนาะว่าเพิ่นมาขายอีหยังแด่เพิ่นมาขายอันเดอร์แด่เนาะทุกคนเนาะคนเริ่มมาขายเครื่อง <laughs> อย่างตะลุดตุ๊ดต่องมาเลยทุกคน คันหัวโอ้เอือดงามๆมันเนาะ
บ่ซอยบ่
ขายถุงเท่าเด้อ
โลสามสิบ
โลสามสิบถุงนึงอะโลนึงอะ
ทงละโล
เออนี่เหรอทุกคน อันนี้คือตลาดในเนาะ
ก็มาส่งฝัน
กินนกเขาห้างไงเนาะนี่
ข้าวหาง
ทุกคนประมาณนี้เด้อทุกคนตลาดน้อยๆส่วนหลายเขามาขายผักเนาะคนคนยังบ่หลายปานใดมันยังเช้ายังเช้าหลายอันนี้คือบรรยากาศยามเช้านี่ขายเด้อ
ผักเอาไหม ก็
เอากระเด้อมาผักนี่
มาส่วน
มาแต่สวนเนาะ
อืม
เนี่ยมาเท่าไหร่
มันห้าพัน
ห้าพัน
อู้มันเยอะ
อันนี้ดี
น้องคือเดียว
งามๆอ่ะเนาะ
ความงามนี่เบิ่งนี่เป็นทูตเป็นปู
เนาะ
อืมก่อนขึ้นน่ะ
หอมๆในมืออายุไหมาขายอ๋อ
อืมอยู่สวนน้ำก็ยังไม่ได้หวดน่ะ
น้ำก็บ่ได้หวด
ธรรมชาติแถวธรรมชาติโอ้
ธรรมชาติแท้ว่าเนาะ
หดซะเร็วๆ แน่เขาจะทำหน่อยนี่ไหม
ไม่เจออีลอยก็มาจ้ะวะ
เออ
บุดเสร็จแล้วแล้ว
กูก็เมา
อืม
กูก็เมาว่าพับแก้วเพชรเลย
มายามบุญมา
มายามบุญใหญ่แม่เลยเนาะสองคืนแล้วเลยนอน สเบอร์เมือ
บุญซะละแล้วเนาะได้ผักมาขายเฉย
นี่นี่
งามแท้งามว่า
เอาไหม
มัดเหลือเท่าไหร่ ห้าพันสำคัญ
คนมาตลาดเมาเหล้าเองบ่มันเลย
คำคัก
คนเห็นมัดซ้ำเลย เพิ่นก็มัดตั้งนี้
เนาะก็
พอดีแล้วนี่นะ
พอดีงาม
มันมีงามแล้วแต่ว่า
อืม
มันงามเองกาย <laughs> ก็เยอะ
เฮ้ยโอ้
ก็เยอะๆเดี๋ยววะ
เจอเลยแล้วพอกินดอก เออนำก็ยังไม่ได้จวบ
ประมาณนี้เนาะทุกคน ตลาดตอนเช้า ตอนเช้าๆเลยแหละทุกคน บรรยากาศดีแต่หมอกหลายๆ นี่ รถน้องตุ๊กจอดไว้นี่เนาะ แต่ว่าน้องตุ๊กนอนอยู่ตรงนี้ ให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้า ย่างเลาะคำนึงเนาะทุกคนเนาะย่างเลาะอ้อมตลาด แต่พอตลาดของกินน่ะ มันก็มีแบบเครื่องหลายๆอย่าง เครื่องหลายๆอย่างเส้นเป็นผักแบบนี้แหละทุกคนค่ะ ปลูก ผักธรรมศาสตร์มา แล้วก็เอามาขายส่วนหลายเขาปลูกอยู่สวนอยู่ไร่เขาแหละ คือเพิ่นว่าเมื่อกี้ คือน้ำก็ยังบ่ได้หวด น้ำก็ยังบ่ได้หวด พาทุกคนย่างเลาะก่อน ย่างเลาะชมบ้านชมเมือง ย่างออกกำลังกายตอนเช้า อากาศดีนะหมอกนะทุกคน หมอกแท้วะ ยังเช้าๆเลย นี่คนกำลังเริ่มออกไปขายเครื่องแล้วทุกคนเนาะ เริ่มทยอยออกแบบว่า คนทั้งนี้เขา นี่เขาเริ่มปลูกในนี่แหละทุกคน ไปขายอันเดิมแม่เอ้ย ขายหมกไข่เหรอ เออ
นี่นะ ไปทางเดินลูกไปทางนั้นไป ไปทางเตอร์เนอะจะโคกมาเนอะ
ย่างเลาะเนาะทุกคน ย่างเลาะเจ้า อ๋อ ทางนี้มันมีร้านอาหารนี่เนาะทุกคน น้องตุ๊กก็บ่เคยมา น้องตุ๊กก็ย่างเลาะก่อน พาคนย่างเลาะก่อน เดี๋ยว เจริญอยู่เดะทุกคน บ้านเมือง บ้านเมืองอยู่ทางนี้คือ เออ มีแต่เรือนงามงามหมดเลย สิหลงทางบ่น้อ สิหลงทางบ่น้อย่างเลาะไปเลาะมา อันนี้คือบ้านบวมงามเนาะทุกคน บ้านบวมงาม เมืองหัวเมืองนั่นเองเนาะทุกคน กะซึ่งก็เป็นตัวเมืองของเมืองหัวเมืองเนาะ ก็สิพาทุกคนย่างเลาะชมบรรยากาศตอนเช้า แล้วก็ตอนสวยๆมาเราสิไปที่เด้อหั้น ท่าเบิ่งท่าติดตามในคลิปของน้องตุ๊กเด้อ ตุ๊กพาทุกคนย่างเลาะชมบรรยากาศแล้วก็สิพาทุกคนกลับเมือที่พักเนาะทุกคนเนาะ ย่างอ้อมนี่แล้วก็ย่างกลับเมือที่พักเลยเนาะทุกคน บรรยากาศดี อากาศดีหลาย ผู้คนแถวนี้ก็น่ารักเนาะ น่ารักหลาย แบบตื่นมาทักทายผู้ใดก็ นั่นน่ะ สงสัยทางนี้น่าจะลงไป ลงไปท่าบ่ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง แวะเบิ่งบ่เป็นหยังติบ่ แม่นแล้ว สวนเขาเจ้าทุกคน สวนเขาเจ้า ย่างลงไปก็ลุ่มพู้น พาทุกคนย่างเลาะต่อในเมืองแล้วก็ย่างกลับบ้านพักเนาะทุกคนเนาะ กลับไปตัดคลิป เอาคลิปลงให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศอ่าเมืองหัวเมืองนำกันเนาะ ย่างมาเลยนี่ทุกคนบ่ได้เอารถจักรมา คือตอนเช้าๆนี่เนาะ แบบ อ่าเขาเจ้ามาตกตลาดเช้าๆ ห้าโมง ห้าโมงตุกตื่นขึ้นมา อ่าน้องตุกตื่นขึ้นมาแล้วแบบเขาเจ้าเริ่มเอาเครื่องมาขายละ เบิ่งจากบ้านพักลงมาเพราะว่าห้องของน้องตุกนอนค่ะ มันจะบ่ได้เซิงกับอันห้องที่แบบ อันเขาเจ้าเซิงกับตลาด เซิงกับตลาด พอดีคักเลย น้องตุกสังเกตเบิ่งอันอยู่ในตัวเมืองเมืองหัวเมืองนี่เป็นเมืองหนึ่งที่แบบว่าเยอะแล้วก็พัฒนาแล้วก็เจริญหลาย มีแต่เรือนงามๆเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน เห็นบ่ เตาไฟคือบ้านน้องตุกเลย คนอยู่ทางเหนือเนี่ยเขาจะนิยมเฮ็ดเตาไฟแบบนี้เด้อทุกคนเด้อ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งเนาะทุกคน อืม ทุกคนที่รู้กันดีก็คืออยู่เมืองหัวเมืองเนาะก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่แบบว่ามีแหล่งท่องเที่ยวเนาะทุกคน เป็นหินตั้งที่แบบว่า มีเอง มี มีขึ้นมาตั้งแต่ อ่า สมัยก่อนๆพู้นแหละ สมัยโบราณเนาะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ แหล่งท่องเที่ยวอยู่ในเมืองหัวเมือง อ่า อันนี้คือหินตั้ง หินตั้งหลักเมืองเนาะทุกคนเนาะนี่ อันนี้คือหลักเมืองของเมืองหัวเมือง คือซำเหนือก็จะมีหน่วยแก้วเนาะ แต่ว่าซึ่งอยู่หัวเมืองก็คือหินตั้งเด้อ บ่ว่าเพิ่นเข้าได้อยู่เนาะทุกคนเนาะ เพิ่นเฮ็ดคันไดอยู่ เดี๋ยวไปพาทุกคนย่างเลาะ อ่าอยู่ในนี้เพิ่นก็จะเขียนเซออันนี้คือหินตั้งแท้ๆเด้อทุกคน ของแท้เลยนี่บ่ได้มีผู้ใดเอามาเอามาวางได้ <laughs> มันมันมีเอง มันมีคล้ายๆคือหินตั้งเนี่ยมันจะคล้ายๆกับธงไหหินหั้นนะทุกคน ธงไหหินเชียงขวางหั้นนะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองหัวเมืองเนาะทุกคนก็ว่าได้ และอันนี้ก็เพิ่นก็จะเฮ็ดรูปปั้นชนเผ่าแต่ละชนเผ่าที่อยู่ ที่อยู่ในเมืองหัวเมืองเนาะ อันนี้ชนเผ่ากึมมุเนาะทุกคน อันนี้คือชนเผ่าพ้อง อันนี้คือชนเผ่าพ้อง ที่แบบว่ามีคนอาศัยอยู่นี่แท้ๆเนาะ อันนี้ก็คือเสาหลักเมือง หรือเป็นสัญลักษณ์เนาะ คืออยู่ชำเหนือก็เป็นอ่าหินตั้งนี่ชนเผ่าลาวเนี่ยอันนี้ชนเผ่าไตแดงชนเผ่าม้งเนาะทุกคน บรรยากาศดี สร้างความมั่งมีให้เข้มแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสริมขยายความสามัคคีบรรดาเผ่า สร้างเมืองมีความสงบและยุติธรรม เสริมสร้างขยายสิทธิเป็นเจ้าของประชาชน อ่านแต่แต่ละ แต่ละอันนั่น แต่ละหินตั้งเพิ่นก็จะเขียนคำขวัญแบบว่าคำขวัญอยู่แต่ละเสาแต่ละเสาเนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นจุดหนึ่งของเมืองหัวเมืองที่คนไปคนมาก็ต้องเห็นคล้ายๆคือหน่วยแก้วหั้นแหละทุกคน ก็เป็น ถ้าว่าอยากเบิ่งอันอ่าหินตั้งตัวจริงที่แบบออกมาจากเอ่อมีมาตั้งแต่โดนหรือว่าแต่ธรรมชาติเนาะเราก็ต้องไปขี่รถออกนี่ไปประมาณแปดกิโลเนาะทุกคนเนาะ อ่าหรือว่าจะย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าของน้องตุ๊กก็ได้คือน้องตุ๊กเคยเฮ็ดคลิปลงอยู่เนาะทุกคน ว่าท่าน <laughs> หินตั้งนี่มันเป็นแบบอ่าแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งที่แบบว่าคล้ายๆคือทุ่งไหหินนั่นแหละ เพิ่นก็ ຮ້ານກໍເລີ່ມເປີດແລ້ວເນາະທຸกคน เดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องกัน ไปตลาด ทุกคนอันนี้คือวิวอยู่เทิง มันพักเนาะเป็นวิวระเบียง <laughs> วิวระเบียง น้ำหมอกมันน้ำหมอกทุกคน น้ำหมอกตอนเช้าๆคนเริ่มทยอยมาตลาดแล้วเนาะ ตลาดจักหน่อยก็บ่ายเนาะ <laughs> จักหน่อยก็บ่าย อีกแป๊บหนึ่ง พอคนเขามาตกตลาดแต่เช้า มันต้องสังเกตเห็นมันหัวเมืองนี่อัน เมืองหัวเมืองนี่คือแบบ อ่า <laughs> ผู้สาวงามหลายเนาะทุกคนไปเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนเลยเปลี่ยนเครื่องก่อน ข้าวเช้าเด้อ อาหารแซ่บๆพื้นบ้านเนาะ
อยู่ ไว้เงินโตลุ่มหวะบ่มาวะ มีสองคน
เอาเอามือว่ามาหวะ ได้ถามหมู่ว่าเพศจังใดเขาต้องท่าจับของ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 กินก่อน จับของกินยันว่าบ่บ่ได้เฮ็ดเวียกหมู่
แต่ก็แล้วเพิ่มอ่ะ
ส่งไป
เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดอ่าติดต้นกระพึกเนาะทุกคน ติดเงินใส่ต้นกระพึก
โน แม่มันจะนี่เขาเอาเงิน
ได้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 
ฮะ มีแค่มุดล่ะแต่บ่แม่นทุนี่แค่มุด
เข้มมุดบ่ได้
ช่วยกันติดใบโพธิ์ใส่กองทานเนาะ
ใส่กองบุญ
กองบุญกองทาน ได้กองหนึงแล้ววันนี้
ได้แล้วของมึงล่ะพูดอยู่บนนั้นแหละ
สี่กองเนาะทุกคน คนหนึ่ง ทุกคน อันนี้ก็คือวัดบ้านบวมงามเนาะหรือวัดอยู่เจอกลางบะเจอกลางเมืองหัวเมืองเนาะทุกคนคล้ายๆคือจะอยู่บนภูสูงคือกับวัดดงตือเด้อ
วิวงาม
สุดยอด เออ
ไง โอ้ยวิวเมืองหัวเมืองนี่เนาะงามได้เนาะ
คักเลยเนาะ
อืม
คือกับวัดดงตือเลย อยู่เทิงภูสิ
อยู่เทิงภู
โอ้
โอ้เฮือนก็น่าแน่นดีเด้สิเนาะขึ้นมาที่เบิ่ง
งามแท้งามบ่ เฮาเฮาเฮาอั่นขี่รถคือแบบแบบว่าห่างๆแต่ที่จริงมันแน่นเลย
ขึ้นมาเบิ่งที่มันแน่นนะดีนะ
วิวบ่งามๆ ทุกคน อันนี้คือวิวเมืองเมืองหัวเมืองเนาะทุกคน มาไปสิ่งที่เฮามานี่เฮาขี่รถเข้ามาคือแบบว่า เป็นวิวธรรมดาธรรมดาแบบ อ่า แบบแคบๆเนาะทุกคน แต่ว่าขึ้นมาอยู่จุดนี้ที่น้องตุ๊กมายืนอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ เป็น อ่า หอกองของวัดเนาะ วัดบ้านบวมงาม ที่แบบว่าพ่อเฒ่าทองสิงห์ที่แบบว่าพี่น้องที่มาแต่ต่างประเทศมาเฮ็ดบุญเนาะ เขาก็เลยขึ้นมาชมวิว อยู่นี่ก็คือแบบวิวงาม ผู้สาวก็งามเนาะ คนทางนี้ก็คือแบบน้ำจื้องาม อ่า เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าเที่ยวน่าชมเด้อทุกคน ก็เบิ่งอ่า สังเกตเบิ่งเนาะ หอบ ล้อมรอบด้วยภูเขา หรือว่าภูเนาะ ธรรมชาติงามหลาย แล้วก็บ้านเรือนของพ่อแม่ประชาชนแถวนี้ อืม คือวิวคักหลาย ทุ่งนา แล้วก็วิว เบิ่งเราขี่รถอยู่ในอั่นตัวเมืองหั้นนะ มันคือแบบห่างๆ แต่ว่าในตัวจริงหั้นน่ะ เรือนหรือว่าปะ อ่า ประชาชนแถวนี้คือแบบหนาแน่นอยู่เดะทุกคน นี่นะ หนาแน่นหนา วิวธรรมชาติคืองามหลายทุกคน แล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งที่แบบว่าเพิ่นสิ่ง อ่า สิ่งขันบุญช่วงเรือเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้แหละเป็นมื้อทำอิฐ มื้อที่ อ่า เออบ่แม่นมื้อทำอิฐแต่มื้อนี้เป็นมื้อห้างห้างหากะเกียมแบบห้างทานเนาะทุกคนเนาะแบบมาประดับเอยองเสื้อกับอันอ่ากองทานกองบุญกองคุณของอ่า จุพ่อจุแม่ที่แม่มาแต่เมกาเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ อ่าเป็นมื้อหนึ่งที่แบบว่าบุญช่วงเรืออยู่หัวเมืองที่เพิ่นจัดทุกปีก็คือสิงขันมื้อนี้เนาะทุกคน ประมาณ ตอนเดี๋ยวนี้น่าจะสิ่งละสิ่งที่สองหรือที่สามตอนแลงๆนี่เพิ่นก็จะปิดพิธีคือจบงานเนาะคือสิ่งรางวัลห้าล้านกีบเนาะทุกคนอ่าสีฝ่ายนี่ก็ประมาณสิบคนเด้อทุกคนบ่บ่หลาย บ่หลายสะอ่าช่วงช่วงเรือนี่จะบ่ได้ช่วงอยู่อั่น อยู่ห้วยน้ำที่มันเป็นไหลเนาะส่วนหลายเขาจะช่วงอยู่ในเป็นอ่างน้ำเป็นอ่างน้ำหุมคืออยู่ซำเหนือเนาะเพิ่นก็ ช่วงอยู่ใน อ่ามันเป็นเขื่อนทุกคนบ่ได้ไปช่วงอยู่แม่น้ำคือแบบแม่น้ำโขงแม่น้ำเยอะๆนะทุกคนแม่น้ำหลายคือบ่ได้ช่วงแบบนั้นเนาะทุกคนเนาะเพราะอยู่ซำเหนือมันอ่าส่วนหลายเป็นห้วยน้อยเนาะ เอ่อเป็นห้วยเป็นห้วยน้อยแล้วก็ เขาจะช่วงเรือที่ตามฮีตคองประเพณีแบบนั้นเนาะทุกคน อ่างามหลายทุกคนเอ้ยอยากให้ทุกคนได้มาเห็นอ่าเมืองหัวเมืองเป็นเมืองหนึ่งที่น่าเที่ยว น่าเที่ยว แล้วก็ม่วนน่ารักคนผู้คนน่ารักเนาะ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบกับน้องตุ๊กที่ได้มาเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนการเฮ็ดบุญกองทานนี่เนาะเพิ่นจะต้องให้เฮานี่มาปลุกธุงเป็นธุงแดงแบบนี้เนาะเป็นประเพณีลาวเป็นอ่าปลุกธุงแดงแบบนี้ประมาณสามหรือว่าสามมื้อหรือว่าสะอาทิตย์หนึ่งเนาะ สามมื้อหรืออาทิตย์หนึ่งก่อนที่จะปลุกกองบุญหรือว่ากองทานขึ้นมาเฮ็ดนั่นเองเนาะทุกคนซึ่งประเพณีนี้ก็สืบทอดกันมาเนิ่นนานหรือว่ายาวนานนั่นเองเนาะทุกคน ก็เริ่ม ยาวนานเป็นการเฮ็ดบุญให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วคือเป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าญาติพี่น้อง ที่ล่วงลับไปแล้วแต่ว่าอันนี้คือเพิ่นมาก็เป็นเวลา เป็นเวลาสั้นแด่เพิ่นก็ปลุกขึ้นก่อนประมาณสามมื้อเนาะทุกคนเนาะก็คือปลุกมื้อวานแล้วก็มื้อวานเนาะ อ่ามื้อวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็วันที่สิบสามตอนแลงก็คือเพิ่นจะปลุกกองทานขึ้น แล้วก็เพิ่นจะครบงานกันประมาณ ประมาณหนึ่งคืนแล้วก็มื้อต่อมาคือเพิ่นจะใส่บาตรแล้วก็ใส่ใส่บาตรใส่ใส่บาตรเฮ็ดบุญตามฮีตคองประเพณีแล้วก็คืออ่าจะจบงานพิธีเนาะทุกคนก็ซึ่งตอนนั้นที่เพิ่นครบงานหั้นน่ะเฮาก็ท่าเบิ่งท่าติดตามกับน้องตุ๊กเนาะว่าอัน <laughs> เนอการคบกันบุญกองทานที่ซำเหนือกะอยู่เมืองหัวเมืองนี่เป็นแนวเด้อเนาะทุกคนท่าเบิ่งท่าติดตามกับน้องตุ๊กและ <laughs> พาทุกคนหั้นนะอ่ามาเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศประเพณีบ้านน้องตุ๊กเป็นจั่งเด้อเนาะทุกคน ซึ่งนี่ก็เป็นวัดที่เฮามาอ่ามาเฮ็ดบุญเนาะทุกคนเนาะอันก็คือเป็นบรรยากาศรอบๆวัดที่น้องตุ๊กมาเด้อทุกคนเด้ออ่าพ่อเฒ่าที่เพิ่นมานี่ก็คือญาติพี่น้องเพิ่นเพิ่นเคยมาสร้างวัดอยู่เมืองหัวเมืองเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดบุญอยู่พี้เนาะทุกคนเนาะทานหาพ่อเฒ่าว่าซั่นนี่บรรยากาศหาหากะเกียมแบบเฮ็ดกองบุญกองทานงามๆนี่กลางคืนน่าจะแบบงามๆเนาะติดดอกไฟเสือคือสิเออยู่เอหยอง
โอ้ยังยังอันนั้นเนาะ
ค่าค่าค่า
เอาขาขามไปได้ได้
มีสองมีสองอันนี้ผมบอกไป
ค่ากับไม้ค้อนไม้ค้อน
งาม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 มาเอาอันนี้ซะ งาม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  นี่นะ
โต๊ะ
เอ้ยมาเลยเอาถุงยางมา
ทุกคนน้องตุ๊กก็กินข้าวกินน้ำอิหยังแล้วแล้วก็ไปช่วยเพิ่นเฮ็ดอ่าจับใบโฟเสือกับอันกองทานเนาะก็กลับมากลับมาแล้วก็ไปกินข้าวไปกินข้าวแล้วกลับมาที่พักเนาะว่าสินอนสินอนพักผ่อนเอาแรงแล้วก็อาจสิตัดคลิปหน่อยหนึ่งตัดคลิปหน่อยหนึ่งล่ะ <coughs> เอาไว้ลงเอาไว้ลงให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะว่าอ่าน้องตุ๊กมาซำเหนือมาหา เอฟ ซี แล้วน้องตุ๊กเฮ็ดหยังแด่เนาะทุกคนเนาะก็คือว่าม่วนสนุกหลายเนาะทุกคนเนาะสุดยอดเก้อเก้อ <laughs> ม่วนๆเนาะสนุกอ่าม่วนหลายความจริงนี่อยากให้แม่พุธมานำได้แต่ว่าแม่พุธหั้นบ่สบายเจ็บแอวเนาะก็เลยว่าบ่ได้พาเพิ่นมานำแต่ว่าคันว่าพาเพิ่นมานำนี่คือสิม่วนม่วนกว่านี้แต่ว่ามาคนเดียวก็ม่วนเนาะ <laughs> ม่วนหลายๆอย่างแล้วก็มื้อนี้ก็พาทุกคนไปเที่ยวตลาดเที่ยวในเมืองหัวเมืองแล้วก็เที่ยวอ่ะ เที่ยวอยู่ในในเมืองนี่แหละทุกคนก็พาทุกคนไปเฮ็ดบุญก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดบุญนำกันนะที่แบบว่าเพิ่นก็มีญาติเนาะอยู่ซำอยู่อั่นเมืองหัวเมืองนี่เป็นอันถ้าคนเมืองเปิ้นแล้วเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้พ่อเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ ละน้องตุ๊กก็ได้มีโอกาสได้มาเฮ็ดบุญร่วม ร่วมกับเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ ถือว่า ก็ ดีใจดีใจที่ได้มาร่วมเฮ็ดบุญนำแต่ส่วนคลิปนี้ อ่าก็ฝากทุกคนติดตาม อี พี ต่อไป แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ อ่าช่องสาวลาวชำเหนือเด้อฝากทุกคนอ่ากด ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กด้วยเนาะทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว